สวัสดีนะครับทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Page Facebook หรือว่าทาง TikTok นะครับหรือว่าทางช่องทางต่างๆนะครับก็ของไอยร์ศิษย์พรหมญาณพยากรณ์สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายพยากรณ์นะครับในพื้นดวงของคุณ ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับนั่นก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์ที่31 มีนาคมนะครับถึงวันเสาร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอเปลี่ยนนิดนึงครับสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเราจะให้เลือกไพ่3ชุดแต่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะ เป็นพื้นดวงของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะครับทั้ง7วันงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับนั่นก็คือ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่จะถึง ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับพื้นดวงของคุณจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะครับคุณจะมีสิ่งที่ ต้องให้เลือกต้องตัดสินใจ นะครับ หากมีการเลือกการตัดสินใจอะไรให้ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจจะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นไม่ผิดพลาดและเป็นไปอย่างถูกต้อง นะครับอันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ต่อมานะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับของผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่ เรียบๆง่ายๆชิวๆสบายๆนะครับทำอะไรก็ไม่ต้องรีบต้องร้อนจนเกินไปนะครับใช้ชีวิตตัวเองเนี่ยให้มันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับและจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ต่อไปครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ดวงของคุณนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรให้มากจนเกินไป นะครับไม่ต้องทำอะไรให้มากจนเกินไปนะครับอย่ากระตือรือร้นจนเกินเหตุนะครับ ให้อยู่นิ่งๆนะครับให้อยู่นิ่งๆนะครับไม่ต้องทำอะไรมากมายนักนะครับถ้ามีอะไรเข้ามานะครับให้นิ่งไว้ก่อนนะครับอย่ากระตือรือร้นจนเกินไปหรือว่าอย่าเร่งรีบทำจนเกินไปนะครับนิ่งๆแล้วค่อยทำ นะครับอย่ารีบอย่าร้อนนะครับนิ่งๆเข้าไว้ นะครับนิ่งๆเข้าไว้แล้วจะทำให้สัปดาห์นี้นะครับคุณผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ดีนะครับหรือว่าผ่านเรื่องต่างๆไปได้นะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมานะครับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ อ้าวเหมือนกันเลยครับเหมือนกับคนวันอังคารเลยนะครับอย่าทำอะไร รีบร้อนเร่งรีบอย่ากระตือรือร้นจนเกินไปนะครับหรือว่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าเร่งทำอะไรนะครับให้มันเร็วจนเกินไปนะครับนิ่งๆไว้ก่อนนะครับจะทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำ นะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงเรื่องอะไรมาปุ๊บตัดสินใจทำเลยอะไรไม่เอานะครับนิ่งไว้ก่อนค่อยๆทำค่อยๆคิดนะครับแล้วทุกอย่างจะดีเอง นะครับสำหรับวันอังคารกับวันพุธเหมือนกันเลยนะครับดวงของคุณใน สัปดาห์นี้นะครับ ต่อไปครับวันพฤหัสนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัส อ้าว ทำไมดวงเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> โอ้3 วันนะครับอังคารพุธพฤหัสเหมือนกันเลย นะครับโอ้ สัปดาห์นี้นะครับดวงของคุณที่เกิดทั้ง3วันนะครับเหมือนกันเลยนะครับอย่าทำอะไรรีบร้อนจนเกินไปนะครับนิ่งๆแล้วจะได้สิ่งดีๆกลับมานะครับ โอ้เป็นไปได้ไงครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารพุธพฤหัสนะครับต่อมาวันศุกร์จะเหมือนกันอีกไหม มาดูกันวันศุกร์นะครับ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าคุณเป็นผู้ให้ที่ดี นะครับคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะครับใครมาขอความช่วยเหลือของคุณกับคุณนะครับคุณก็ให้คุณก็ช่วยเหลือนะครับแต่ให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือการช่วยเหลือจนเกินไป นะครับอาจจะทำให้ตัวเองขัดสนหรือเดือดร้อนอะไรอย่างนั้นก็อย่าไปทำ นะครับให้ได้เท่าที่ให้ นะครับให้ได้เท่าที่ให้นะครับที่ตัวเองไม่เดือดร้อน นะครับคุณเป็นผู้ให้ที่ดีเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ให้เท่าที่ให้ได้ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้นะครับแล้วคุณจะมีความสุข นะครับอันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ต่อมาครับอันสุดท้ายนะครับคือผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ สัปดาห์นี้นะครับจะมีสิ่งที่คุณ คิดวิตกกังวลลังเลใจนะครับสับสนนะครับกังวลวุ่นวายนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าคิดมาก อย่าคิดมากอย่ากังวลจนเกินไป นะครับอย่ากังวลจนเกินไป เนาะ ก็จะช่วยทำให้คุณมีความสุขใจได้ดี นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับพื้นดวงนะครับของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับนั่นคือวันอาทิตย์ที่31มีนาคมถึงวัน เสาร์ที่6เมษายนพุทธศักราช2567นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นดวงนะครับคร่าวๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับของผู้ที่เกิดทั้ง7วัน นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากดูดวงนะครับเป็นการเฉพาะนะครับอยากรู้เรื่องเฉพาะเจาะจงของตัวเองนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง LINE นะครับ หรือว่าจะช่องทาง Page Facebook นะครับ Line ID ก็ ei.sc64 เพจ Facebook ก็ ไอยร์ ศิษย์พรหมญาณพยากรณ์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับการดูดวงไพ่พยากรณ์ไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะครับสามารถดูได้ด้วยตัวเองหรือจะดูออนไลน์ก็ได้นะครับแม่นเหมือนกันนะครับแม่นเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะมาดูด้วยตัวเอง ที่บ้านนะครับหรือว่าจะดูผ่านออนไลน์นะครับทางโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะครับก็แม่นเหมือนกัน นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาและคุณครูบาอาจารย์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ ดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุ ครูบาอาจารย์สวัสดีครับ